เนี่ยถามจริง จะคัดคนเข้าแก๊งนี่ต้องทดสอบก่อนเนาะว่าปากหมาหรือเปล่า
เฮ้ย ป้ารู้กฎพวกผมได้ไงป้า โทษทีครับ พอดีเห็นไอ้ลีมันเรียกป้า ผมก็เลยเรียกตาม
โอ้ยเรียกได้ไม่มีปัญหาเลยเรียกป้า เรียกยายเมื่อไหร่โดนตบ
ข้อไก่ได้แล้วครับ
ครับ
เหลืออีกสองอย่างนะครับ
อืม ครับผม
ตายแล้ว สั่งข้อไก่ทอดกินหนอตาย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 นี่ปากก็หมาอยู่แล้วสั่งกระดูกใส่เข้าไปในปากอีกเดี๋ยวก็หาว่าเป็นหมาจริงๆหรอกทำไมไม่สั่งเมนูที่คนเขากินกันนะคะ
ลี มึงเข้าใจหาแฟนเนาะ มึงปากหมา แฟนมึงก็ปากหมา มีลูกออกมานี่คือไม่ไล่กัดคนอื่นเขาไปทั่วเลยเหรอ
นี่มันคงจะร้อน on the floor แค่มีเธอกับฉัน